ในเกมฟุตบอลเกมหนึ่ง โค้ชทวนจะเปรียบเทียบว่ามันก็เหมือนกับละครเรื่องหนึ่งนั่นแหละครับท่านผู้ชม ใครที่เล่นดีก็จะได้รับบทเป็นพระเอกในเรื่องนั้นได้รับรางวัล Man of the Match ใครที่เล่นไม่ดี ก็จะได้รับบทเป็นผู้ร้าย เช่นเดียวกันในเกมฟุตบอลก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ในค่ำคืนที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลของพวกเรามีทั้งนักเตะที่เล่นดีและมีทั้งนักเตะที่เล่นไม่ดี วันนี้ผมจะมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของมิลอสเคอร์เคซนะครับท่านผู้ชม แน่นอนน้องมิลอสเคอร์เคซย้ายมาจากบอร์นมัธอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์ไกลมากๆ หลายคนนะครับชื่นชอบในฝีเท้าของเขา เขาเป็นนักเตะที่ใจสู้บู๊ดุดันวิ่งไม่มีหมดนะครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนในหลายๆเกมที่ผ่านมาที่ลงเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูล เขาก็ค่อยๆขยับฟอร์มแล้วก็โชว์ฟอร์มขึ้นดีเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะ ในเกมที่เจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอล ซึ่งโค้ชทวนก็วิเคราะห์วิธีการเล่นของเขามาแล้วนะครับ เขาโชว์ฟอร์มได้แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆ เรียกได้ว่าคุมกำเนิดนะครับ ไม่ให้เจ้ามาดูเอเก้ ของปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยแจ้งเกิดได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว เจอเคอร์เคสเข้าไป เรียกได้ว่าไปไม่เป็นเลยนะฮะท่านผู้ชมสำหรับปีกขวาของปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่พอมาในนัดนี้นะครับมิลอสเคอร์เคสของพวกเราดูเหมือนว่าน้องจะออกสตาร์ทนะครับจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากมากๆนะครับท่านผู้ชม เมื่อแน่นอนน้องโดนใบเหลืองก่อนเลยนะครับในจังหวะที่น้องไปพุ่งล้ม ในกรอบเขตโทษเป็นลูกที่น้องเล่นร่วมกันกับไรอันกาเวนแบกนะครับไรอันกาเวนแบกเรียกได้ว่าโรนัลโดช็อปมาให้กับมิลอสเคอร์เคสและเขาก็เติมเกมขึ้นมาและเขาก็กระชากเข้าไป และมีจังหวะในการเบียด กับกองหลังของเบิร์นลี่นะครับมีการเบียดกันแล้วก็มิลอสเคอร์เคสก็ทิ้งตัวล้มลงนะฮะท่านผู้ชมแทนที่ลิเวอร์พูลของพวกเราจะได้จุดโทษแต่กรรมการในเกมนั้นกลับควักใบเหลืองให้กับเจ้ามิลอสเคอร์เคส เรียกได้ว่าเส้นนะฮะในจังหวะพุ่งล้มนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนในเกมนี้นะครับการกระทำของน้องเนี่ยดูเหมือนว่า จะไม่ค่อยดีมากนักนะครับสำหรับใครที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยการพุ่งล้มเนี่ยจะถือว่า มันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจและก็ค่อนข้างที่จะน่าละอายมากๆนะครับซึ่งในประเด็นนี้ผมมองว่ามิลอสเคอร์เคซของพวกเราก็คงจะถูกมองนะฮะและก็ถูกยัดเยียด ในเรื่องความคิดแบบนี้ในตัวของน้องในเกมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้มันกดดันน้องทันทีเลยเมื่อน้องได้รับใบเหลืองและที่สำคัญเนี่ยน้องก็เล่นในตำแหน่งที่จะต้องรับมือกับกองหน้าของคู่ต่อสู้ที่มีความเร็วนะครับในการเล่นเกมรับฉะนั้นแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงมากๆในการเข้าปะทะนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่น้องจะโดนใบเหลืองใบที่สอง และเกมของลิเวอร์พูลของพวกเราก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามีโอกาสสูงนะครับท่านผู้ชมที่จะเอาชนะทางฝั่งของเบิร์นลี่ย์ได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกมพลิกลิเวอร์พูลเสียผู้เล่นไปหนึ่งคนและเหลือเพียงแค่สิบคนสถานการณ์มันจะกลับตาลปัตรทันทีนะครับมันอาจจะ กลับจากมีโอกาสชนะ กลายมาเป็นมีโอกาสแพ้นะฮะทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับน้องมิลอสเคอร์เคซนะครับเล่นไปได้เพียงแค่สามสิบแปดนาทีกว่าๆในสนาม กุนซืออาร์เนอร์สล็อตต้องรีบตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนตัวน้องออกทันทีเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วส่งเจ้าร็อบโบ้ นะครับรองกัปตันทีมของพวกเราลงมากอบกู้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมแน่นอนนะครับมันไม่ค่อยมีเกิดขึ้นในสนามในเกมฟุตบอลในระดับนี้มากนักนะครับนักเตะที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกเร็วขนาดนี้แล้วก็เปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่โดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยแน่นอนละนะครับหลายคนก็จะพุ่งเป้าไปที่เรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับหลายคนก็จะพุ่งเป้าไปในเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือเปล่าหลายคนก็จะพุ่งเป้าไปในเรื่องของโดนใบเหลืองหรือเปล่านะฮะซึ่งตรงในรายของมิลอสเคอร์เคซเนี่ย ซึ่งกุนซืออาร์เนอร์สล็อตบอกว่าเขาจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องเปลี่ยนตัวเจ้ามิลอสเคอร์เคซออกไปเพราะว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามิลอสเคอร์เคซเนี่ยจะไม่ทำฟาวล์นะฮะฉะนั้นแล้วมันค่อนข้างเสี่ยงมากๆทางเดียวที่ลิเวอร์พูลจะไม่แพ้คือต้องรักษาผู้เล่นให้เหลือ สิบเอ็ด คนเท่าเดิมเข้าไว้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมถ้าปล่อยให้มันเกิดแบบนั้นแน่นอนมันเสี่ยงมากๆนะครับท่านผู้ชมซึ่งในจังหวะที่มิลอสเคอร์เคสโดนบอมยาวมาจากลูกฟรีคิกนะครับนะแล้วก็ทางฝั่งของเบิร์นลี่เนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาจะโจมตีทางฝั่งของมิลอสเคอร์เคสเพราะมิลอสเคอร์เคสเนี่ยมีใบเหลืองในการที่จะอยู่กับตัวอยู่แล้วนะฮะและน้องก็จะเล่นค่อนข้างที่จะมีความกดดันสูงทางฝั่งของเบิร์นลี่ก็พยายามโจมตีตรงจุดนั้นจุดนั้น ซึ่งในจังหวะนั้นนะครับในจังหวะเข้าสกัดเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงมากๆที่น้องจะไปทำฟาวล์ทำให้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจอย่างเด็ดขาดรวดเร็วชัดเจนแล้วก็เปลี่ยนตัวน้องออกไปนะครับแน่นอนนะฮะในช่วงที่เปลี่ยนตัวก็กุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็ได้มีการพูดคุยกับน้องนะฮะท่านผู้ชมอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับก่อนที่จะให้น้องไปไปพักนั่นเองนะฮะแล้วก็ส่งทางฝากฝั่งของ ร็อบโบ้นะครับซึ่งก็เป็นพี่ใหญ่นะฮะเป็นนักเตะในระดับซีเนียร์ก็ในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนะฮะเป็นรองกัปตันทีมของลิเวอร์พูลรองจากเวอร์จิลฟานไดค์นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งคู่ขัดแย้งกันในเรื่องของการแย่งชิงตำแหน่งโค้ชทวนพูดขนาดนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นสถานการณ์ของคู่ขัดแย้งที่ จะต้องต่อสู้กันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันนะครับท่านผู้ชมในการแย่งชิงตำแหน่ง จะต้องมีการแย่งชิงกันนะฮะใครดีใครได้อะไรประมาณนั้น แต่กับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรามันกลับไม่ได้เป็นการแย่งชิงแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม มันกลับเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะฮะ ซึ่งเจ้ามิลอสเคอร์เคสเนี่ยเขาก็มีไอดอลของเขา เป็นร็อบโบ้นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงที่ร็อบโบ้เนี่ย peak ๆนะครับท่านผู้ชม เขาถูกขนานนามว่าเป็นแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับนะพลังงานอันล้นเหลือมหาศาลในการเติมเกม เติมขึ้นเติมลงแล้วก็บวกแอสซิสต์ให้กับตัวเองนะครับเรียกได้ว่าสร้างสถิติในการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมมากที่สุดมาแล้วนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกถือว่าสถิตินี้ไม่ธรรมดาซึ่งมิลอสเคอร์เคส ก็ เขาเรียกว่าลอกเลียนแบบนะครับนะ character ของเขาในการเล่นวิธีการเล่นของเขาเนี่ยมันเหมือนกับตอนที่ร็อบโบ้ นะครับเล่นตอนหนุ่มๆยังไงอย่างนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเจ้าตัวก็ออกมายอมรับบอกว่าเขามีพี่ร็อบโบ้นี่แหละเป็นไอดอลของเขาเขาอ่าเขาเรียกว่ารู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้เล่นเคียงข้างกับร็อบโบ้ฉะนั้นแล้วรุ่นน้องนะครับนะเรียกได้ว่าให้เกียรติให้ความเคารพต่อรุ่นพี่ซึ่งแน่นอนฝากฝั่งของรุ่นพี่อย่างร็อบโบ้ ก็ได้ออกมาพูดนะครับให้สัมภาษณ์และก็พูดแสดงออกถึงความเข้าใจนะครับในสถานการณ์ของน้อง และก็เหมือนกับเขากระโดดออกมานะครับปกป้องในตัวของมิลอสเคอร์เคสอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้วว่าการพุ่งล้มเนี่ยถือว่า อ่า เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีมากนักนะครับในการเป็นนักฟุตบอลนะครับทางฝั่งของร็อบโบ้นี่ก็ได้ออกมาปกป้องตัวน้องมิลอสเคอร์เคสเนี่ยบอกว่าแน่นอนนะครับท่านผู้ชมมิลอสเคอร์เคสเนี่ยยังเด็กอยู่นะครับเขาตัดสินใจที่จะทำแบบนั้นเนี่ยเขาอาจจะขาดในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการยั้งคิดนะครับด้วยความที่เขาอยากชนะอยากจะได้จุดโทษเขาก็เลยตัดสินใจในการที่จะทำแบบนั้นจริงๆแล้วน้องยังเด็กมากเขายังอายุยังน้อยมากนะครับมันอาจจะทำไปด้วยเขาเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการนั่นเองผมคิดว่าหลายๆครั้งเราก็ลืมจุดนี้ไปนะครับนักเตะใหม่ๆทุกคนเนี่ยต่างก็อายุยังน้อย นะฮะแต่พวกเขามีศักยภาพที่มหาศาลมากๆพวกเขาคืออนาคตของสโมสรนี่คือสิ่งที่ร็อบโบ้ได้ออกมาพูดต่อรุ่นน้องของเขาในตำแหน่งเดียวกันทั้งๆที่เขาคือคู่ขัดแย้งคู่ในการแข่งขันกันนะครับแต่กับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรามันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันอยู่กันเหมือนครอบครัวมันอยู่กันเหมือนกับพี่กับน้องนะครับท่านผู้ชมน้องให้ความเคารพพี่แล้วพี่นะครับก็คอย support คอยช่วยเหลือนะครับสนับสนุนน้องเต็มที่ผลักดันซึ่งกันและกันนั่นเองซึ่งร็อบโบ้บอกว่าเราพยายามช่วยเหลือเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแทนที่จะเป็นการแย่งชิงนะครับใครดีใครได้แต่คำพูดของร็อบโบ้เนี่ยมันชัดเจนมากๆถึงทัศนคติอันยอดเยี่ยมถึงบรรยากาศนะฮะในสโมสรของพวกเราว่ามันมีความยอดเยี่ยมขนาดไหน นะครับเขาจะกลายเป็นแบ็กซ้ายคนใหม่ของลิเวอร์พูลในอนาคตอย่างแน่นอนส่วนหน้าที่ของผมในฤดูกาลนี้ก็คือการผลักดันเขาช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองโอ้โหมันสุดติ่งจริงๆครับสำหรับทัศนคติของร็อบโบ้ผมได้ฟังนะครับผมยังขนลุกเลยนะฮะมันยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับ บรรยากาศสำหรับวัฒนธรรมของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ถูกผลักดันที่ถูกสืบต่อกันมาจากพี่มาสู่น้องนะครับท่านผู้ชมเขามีอนาคตที่ยอดเยี่ยมรออยู่แค่ต้องทำงานหนักต่อไปอย่าปล่อยให้สิ่งอื่นมารบกวนซึ่งผมมั่นใจว่าเขาจะทำได้อย่างแน่นอนเพราะเขาเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นและก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงส่วนผมจะอยู่เคียงข้างเขา โอ้ท่านผู้ชมครับขนลุกนะฮะ มันรู้สึกประทับใจมากๆนะครับท่านผู้ชมนี่แหละคือสิ่งที่ ลิเวอร์พูลของพวกเราสโมสรของพวกเราได้ทำนักเตะของพวกเราได้แสดงออกนะครับมันส่งต่อในเรื่องของจิตวิญญาณมันส่งต่อในเรื่องของแรงบันดาลใจดีๆนะครับที่ส่งมาถึงแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกนะครับเราได้แรงบันดาลใจจากนักเตะของพวกเราที่แสดงออกมานะครับเราก็นำแรงบันดาลใจนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตของเราแล้วก็ดำเนินชีวิตกันต่อไปทำไมเราถึงรักสโมสรแห่งนี้ก็คือสิ่งนี้แหละท่านผู้ชมสิ่งที่ ร็อบโบ้หรือหลายๆคนได้แสดงออกมามันยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมจะคอยเคียงข้างเขาและจะคอยช่วยเหลือเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในขณะเดียวกันผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อตำแหน่งแบ็กซ้ายเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะ support สนับสนุนกันนะครับแล้วก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับผลจะออกมาเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมว่าจะเลือกใครลงนะฮะท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่มันบ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพสิ่งที่มันบ่งบอกถึง ทัศนคติที่ยอดเยี่ยมของนักเตะในระดับโลกนะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยถึงเป็นจุดหมายปลายทางของนักเตะนะครับอยากที่จะย้ายมาสวมเสื้อลงทำการแข่งขันให้กับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราเพราะว่าลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยมันมีเอกลักษณ์มันมีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมามันยอดเยี่ยมมากๆสปิริตในทีมเนี่ยมันสุดๆจริงๆนะครับนะรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องรุ่นน้องก็นะครับไม่เกเรรุ่นน้องก็เชื่อฟังอย่างดีเลยนะครับเรียกได้ว่ามีการสนับสนุน support ซึ่งกันและกันท่านผู้ชมที่รับชมเนื้อหาใน อี พี นี้มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับโค้ชทัวร์ลิเวอร์พูลกันได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆที่รับชมกันจนจบคลิปเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ต่อไปกับโค้ชทัวร์ลิเวอร์พูลสวัสดีครับ